ไม่ ขอโทษแม่ครับ ลูกไม่มีค่า
อะไรนะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ฉันจะทยอยเอาของเจ้ากลับคืน
อีวอน ข้าให้โอกาสแล้วแต่เจ้าไม่รู้ค่า ฉีกงานลายมือข้า ทำลายมงกุฎ รอวันถูกประหารอย่าได้ร้องขอชีวิต และเจ้า เจ้า คนชั่วทั้งหลาย พวกเจ้าจะถูกประหารหมด
ยังอวดหยิ่งอีกเหรอ ทำลายของเจ้าแล้วไงวันนี้จะฆ่าเจ้าละกัน
พี่ชายบอกว่าพี่สะใภ้นิสัยอ่อนโยนแต่คนนี้หยิ่งโสส่วนคนพวกนี้โง่และไร้กาจ พี่ชายถูกหลอก
ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครกล้าขัดขืนตระกูลเรา จะสู้กับฉันเจ้ากำลังหาเรื่อง
แค่คนต่ำต้อย กล้าลวงใจเจ้าชาย เจ้ากำลังหาผลร้าย นี่ อีโวน เธอไม่ได้ท้องใช่ไหม
อะไรนะ นางนี่ท้องก่อนฉันอีก เจ้าคิดหรือว่าเรื่องนี้จะทำให้เจ้าเข้าไปในราชวงศ์ได้ ฮะ
นี่คือลูกของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าชาย ความปลอดภัยของเด็กสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเธอทำร้ายลูกฉันไม่ได้
ได้เธอบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกเจ้าชาย บอกมาว่าต้นตระกูลเป็นใคร
ฮ่องเต้แคว้นใต้ไม่มีรัชทายาทมานานหลายปีการตั้งครรภ์นี้ได้มายาก พระบัญชาสวรรค์ก่อนทารกเกิดห้ามบอกใครว่าเขาเป็นบุตรแห่งโชตตา เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากผู้ไม่ประสงค์ดี บอกเธอไม่ได้
ฉันให้โอกาสแล้วเธอไม่รู้จักค่าตัวเองคนไหนก็ได้มาเดี๋ยวนี้
ครับ
อิฟฟอน เจ้าต้องการอะไร